สอง เฮีย
ผมเห็นแต่กินสตรีมพี่แกนแม่งพิมพ์ไปก็ไม่อ่าน
ไม่อ่านอะไรอ่านครับอ่านครับ
อ่ะพี่ stream อยู่เหรอ
stream อยู่
ผมก็อยากเล่นนะโหไม่อ่านเลย
พี่อ่านครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์ครับ มีคอมเมนต์หนึ่งขอตังค์พี่ก็โอนตังค์ให้เลยอ่ะ
อ่านอะไรผมถ้า
ฮะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมผมถามพี่พี่ไม่ตอบอ่ะ
อย่า ตอบแล้วตอบแล้วตอบทุกเฮ้ยเสียงตีนใครวะ
เฮ้ย
มึงมาดี
เฮียยิงทะลุพุ่มเฉย มันยังอยู่ป่ะพี่ โอ้โหยาไม่มี
ไม่รู้ว่าได้พี่อะ
ดูด ดูดหมดอะตอนเนี้ย
กระเป๋าเว้ยเขาเป๋าดำเนี่ย
ดู ไอเมซี่ไม่ใช่เมซี่ใช่ป่ะเมื่อกี้
ไม่รู้งั้นไม่น่าใช่พี่
ปาไปดิสป่ะ
ตอนนี้
ดีทำไมพี่
อิ่มไง
โอ้ไปเถอะของแค่เนี้ยไปเล่นต่อเลย
โอ้โห ผมพอดีนะงั้น
ดิดเลยดิดเลย แกนเราไปต่อเลย
เดินฝั่งนู้น
ตรงไหนล่ะ
อยู่นี่กันยืนอยู่นี่กัน
นิ่งๆเลยใช่ป่ะ
เมื่อกี้มันเสียงตีนมาข้างบ้านเลย มันรู้อ่ะน่ะ
เออใช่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 เฮ้ยเฮียเป็นไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ดิดจะไม่บอกผม
<laughs>
พี่ stream อยู่ตรงช่องอะไรอะพี่
สอง เฮีย ขอเวลา นอกสถานที่แป๊บ โฮ ไอ้เฮียอุ้ยเก็บดีครับ
มาแล้วพี่อยู่เซิร์ฟเดิมไหมเนี่ยพี่
อิ่มเริ่มเดิมมาเลย อิ่มเฮียไปดิ
ได้เลยพี่
ไปเลย ไปจ้า เหี้ยอิ่มจัดเลย
ผมเห็นแต่กินสตรีมพี่แกนแม่งพิมพ์ไปก็ไม่อ่าน
ไม่อ่านอะไรอ่านครับอ่านครับ
เอาพี่ stream อยู่เหรอ
stream อยู่
ผมก็อยากเล่นนะโหไม่อ่านด้วย
พี่อ่านครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์ครับมีคอมเมนต์หนึ่งขอตังค์พี่ก็โอนตังค์ให้เลยอ่ะ
อ่านอะไรผมถ้า
ฮะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมผมถามพี่พี่ไม่ตอบอ่ะ
อย่า ตอบแล้วตอบแล้วตอบทุกเฮ้ยเสียงตีนใครวะ
เฮ้ยพี่
เอาหน่อยเอาหน่อย
ตายพี่
อี สุดยอดเดี๋ยว
พี่ตัวเกิดพี่
เหี้ยสองตัวเลย ไปตรงต้นไม้ไปอยู่ตรงต้นไม้เอ้ยอย่า มานี่ บินไอ้เหี้ย
โอ้ยโปรเทค เข้าบนหัว ตาย
อย่าตายนะ
โอ้โหเฮียเอ้ยยาดีเลย
ลอย จะกู้ของคืนให้ดู
นี่ทำดิ อีกที
โอ้โหไอ้เหี้ย
เป็นไงจาน
แม่งรอดไปตัวนึงอะเล่นเกียร์ระเบิดด้วย มึงมาดี
เฮียยิงทะลุพุ่มเลย มันยังอยู่ป่ะพี่
วัวขอของคือในควาย ได้นับจากฝั่งรถทหารพ่อ
โอ้ โอ้โหเฮียมีปืนไก่นะไอ้เฮียตายนานเลยสัตว์ เกม
จะปีนที่อะไรเนี่ย
เลิกกันวะ
ยัง จัดของ เอาของมาเก็บ
อิ่มจ้ว
เก็บไปพี่เก็บไปเก็บไป
ตาย
ข้ามมาได้ไหมพี่
เองข้ามมาเอาของเล่นมา พี่มีของให้เล่นนี่ ไปเลยระวัง
ระวังนะรถจิ๊บรถจิ๊บ
อยู่รถแล้วเหรอ
ใช่พี่
โอ้โหเฮียปั๊มยาไม่ติด ห่วยเอ้ย
อีเหี้ยอุ้ย เหี้ยผมตาย เฮ้ยพี่ มีนะพี่หน้าพี่
ไอ้ตัวมาแทนเนี่ยได้พี่ ไอ้เนี่ยตัวที่แกเองไป
โอ้โหนึกว่าพี่
เฮียแม็กหมดพอดีเลยเฮีย
ผมนึกว่าโดนแล้วพี่
รีบมาเหอะ
จะไปเกิดไหนวะเนี่ยตัวเนี้ย
ชิบหายแล้วขอเก็บของเพื่อนดิดนะ
เอาเลยพี่
ยาพันไม่มีเลย
เมซี่มันไปทางไอ้เนี่ย ทางอู้อ่ะ เข้ามิทเทอรี่อ่ะ
ไปดิดแล้วมั้งผมว่า
เฮ้ยมันเพิ่งวิ่งไปเมื่อกี้
ไปดูบ้านแท้งไงนะยังมีของบานเลย
ไม่มีแล้วพี่
ไม่มี
เฮ้ยนี่หน้าเราพี่หน้าเรา
ตรงไหนอะ
นี่เนี่ยรั้ว ซ้ายหนึ่งซ้ายสอง
เฮ้ยอิ่มเลยอะไอ้เหี้ย
พี่ ช่วยผมเก็บหน่อยเลยพี่
เก็บคนเดียวเลย
มาพี่ช่วยผมเก็บหน่อย
ไม่เก็บคนเดียวเลย เก็บไปเลยเก็บเลยดูให้อยู่
ผมว่า
โอ้โหยาไม่มีเลย
ไม่รู้อะได้พี่อะ
ดูดหมดอะตอนเนี้ย
กระเป๋าเว้ยเขาเป๋าดำเนี่ย
ดู ไอเมซี่ไม่ใช่เมซี่ใช่ป่ะเมื่อกี้
ไม่รู้มันไม่น่าใช่พี่
ปาไปดิดป่ะ
ตอนนี้
ดีทำไมพี่
อิ่มไง
โอ้ไปเถอะของแค่เนี้ยไปเล่นต่อเลย
โอ้โหผมพอดีนะงั้น
ดิดเลยดิดเลย แกนเราไปต่อเลย
เดินฝั่งนู้น
ตรงไหนล่ะ
อยู่นี่กันยืนอยู่นี่กัน
นี่เลยใช่ป่ะ
เมื่อกี้มันเสียงตีนมาข้างบ้านเลยมันรู้อ่ะน่ะ
เออใช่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 เฮ้ยเฮียเป็นไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ดิดก็ไม่บอกผม
<laughs>
พี่ stream อยู่ตรงช่องอะไรวะพี่
ช่องKAENx